อ่ะทีนี้มาเรื่องที่ผมเกริ่นไว้ตอนต้นรายการนะฮะว่าทำไมหุ้นแบงก์ไทยเนี่ยความน่าสนใจมาถึงลดลงนะฮะทุกท่านเราออก paper เนี่ยเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะทุกท่านคงสงสัยว่าเฮ้ยงบแบงก์เนี่ยออกมาดีมากเลยนะงบแบงก์หลายๆคนเนี่ยดีกว่าที่ตลาดคาดนะฮะอาจจะมีแค่บางคนเท่านั้นที่แย่กว่าที่ตลาดคาดนะฮะโดยเฉพาะยิ่ง SCB กับ เค เค พี แต่คนอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น K-Bank ที ที บี เค ที บี อะไรเงี้ยหรือข้าง BBL งบก็แบบ เอ่อไม่ได้แย่นะฮะดีกว่าที่ตลาดคาดไส้ในก็ดูโอเคแต่ทำไมผมถึงเลือกที่จะคิดว่างบแบงก์เนี่ยความเสน่ห์มันน่าจะหมดลงแล้วเหตุผลหลักๆเนี่ยก็คือเรื่องอัตราดอกเบี้ยฮะเราคิดว่าดอกเบี้ยเนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยแบงก์ชาติคงไม่ขึ้นดอกเบี้ยละแล้วถ้าดอกเบี้ยไม่ขึ้นเนี่ยกำไรของแบงก์เนี่ยก็น่าจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แล้วฮะถ้าเรา break down มาดูอันนี้นะขอโทษนะเป็นภาษาอังกฤษแต่ผมจะอธิบายให้ฟังถ้าเรา break down เนี่ยอย่างที่ผมเคยเล่าให้ฟังช่วงที่ผ่านมาฮะเวลาวิเคราะห์กลุ่มแบงก์เนี่ยมันก็จะเหมือนวิเคราะห์ sector อื่นแหละก็คือวิเคราะห์รายได้วิเคราะห์รายได้เสร็จปุ๊บไปหักค่าใช้จ่ายแล้วก็ได้เป็นกำไรถ้ารายได้ดีค่าใช้จ่ายน้อยกำไรก็จะดีหุ้นก็จะดีนะฮะแบงก์เนี่ยเราจะสามารถแตกลงไปได้นิดหนึ่งว่ารายได้เขาเนี่ยเราจะแบ่งเป็นสองก้อนก็คือรายได้จากดอกเบี้ยกับรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยค่าใช้จ่ายก็จะแบ่งเป็นสองก้อนเหมือนกันก็คือค่าใช้จ่าย โอเพ็กซ์ ทั่วไปกับค่าใช้จ่ายในการกันสำรองฮะเพราะฉะนั้นเอ่อหนึ่งเอ่อสอง สาม สี่เนี่ยเวลาวิเคราะห์กลุ่มแบงก์เนี่ยจะวิเคราะห์สี่ component เนี่ยฮะทีนี้ component ที่น่าสนใจและเป็นจุดขายของแบงก์ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคือ component ที่หนึ่งฮะก็คือรายได้จากดอกเบี้ยรายได้จากดอกเบี้ยจริงๆก็วิเคราะห์ง่ายๆเลยฮะก็คือสินเชื่อเติบโตมากขนาดไหนคูณกับส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยที่มันขยายมากขนาดไหนนะฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ยกลุ่มแบงก์เนี่ยได้ประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยขาขึ้นทำให้ NIM มันเพิ่มขึ้นไตรมาสนี้ NIM ก็ยังเพิ่มขึ้นต่อนะฮะจาก สามจุดสามห้า มาเป็น สามจุดห้าห้า เพิ่มขึ้นมา ยี่สิบ บิปฮะแต่ถ้าเราดู component อื่นเนี่ยนอกจาก NIM แล้วเนี่ยตัวอื่นเนี่ยไม่มีตัวไหนที่เรียกว่าดีเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นสินเชื่อสินเชื่อก็อ่อนแอลงเหลือ ศูนย์จุดหก รายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยยังติดลบอยู่ โอเพ็ก ยังเพิ่มขึ้นสูงต่อเนื่อง Credit Cost ก็ยังอยู่ในระดับสูงนะฮะเพราะฉะนั้นภาพแบบนี้จะบอกได้ว่า NIM เป็นพระเอกอยู่คนเดียวเลยคนอื่นนี่แบบอ่อนแอหมดเลยแล้วภาพแบบนี้มันเป็นมาตลอดในช่วงที่ผ่านมาเลยฮะตั้งแต่แบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยในช่วงปลายปีที่แล้วจนถึงปัจจุบันเนี่ย NIM ก็ยังเป็นพระเอกมาเรื่อยมาทำให้งบแบงก์เนี่ยมันดีขึ้นต่อเนื่องครับแต่ตอนนี้ NIM มันไม่น่าจะดีขึ้นต่อเนื่องได้มากแล้ว เราคิดว่า สี่ คิว เนี่ยน่าจะเป็นไตรมาสที่ NIM น่าจะ peak แล้ว เพราะว่าช่วงปลายไตรมาสสามเนี่ยเขามีการขึ้นดอกเบี้ย M rate ก็คือดอกเบี้ย เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ เนี่ยกันรอบหนึ่งไอ้ NIM ไอ้ M rate ที่ขึ้นไตรมาสสามเนี่ยจะทำให้ NIM ไตรมาสสี่เนี่ยดี แต่จบจากไตรมาสสี่แล้วเนี่ยมันไม่มีการปรับขึ้น
อืม
M rate แล้วถ้าแบงก์ชาติไม่ขึ้นดอกเบี้ยต่อ ปีหน้าเนี่ยคนอาจจะมองว่าเอ้ยถ้าเกิดแบงก์ชาติไม่ได้ขึ้นดอกเบี้ยต่อ NIM มันควรจะนิ่งไปเรื่อยๆสิ แต่ผมคิดว่า NIM ปีหน้าเนี่ยมันจะปรับลดลงด้วยสองเหตุผล เหตุผลแรกฮะ cost of fund เนี่ยมันจะปรับเพิ่มขึ้น NIM เนี่ยมันคือส่วนต่างส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันคือ ดอกเบี้ยรับลบกับดอกเบี้ยจ่าย ดอกเบี้ยรับเนี่ยก็คือสินเชื่อคูณกับ เอ็ม แอล อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม โอ อาร์ เอ็ม อาร์ อาร์ นี่แหละ แต่ดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยมันคือตัวเงิน deposit ที่คนฝากเงินเนี่ยเอาเงินมาฝากแล้วก็จ่ายเป็นดอกเบี้ย ดอกเบี้ยเงินเงินฝากประจำเงินฝากเอ่อออมทรัพย์อะไรเงี้ยครับ พอยของผมคือปีหน้าเนี่ยฮะมันจะมีดอกเบี้ยเงินฝากประจำที่กำลังจะหมดอายุ ฐานเงินฝากในไทยอะฮะมีประมาณสักคร่าวๆสักประมาณสักสิบห้าล้านล้านบาท ซึ่งสิบห้าล้านล้านบาทเนี่ยมันเป็นดอกเบี้ยเงินฝากออมทรัพย์สิบล้านล้าน แล้วก็เป็นเงินฝากประจำเนี่ยห้าล้านล้าน เงินฝากประจำห้าล้านล้านเนี่ยสี่ล้านล้านจะหมดอายุในช่วงปีหน้า
อืม
ก็คือสามเดือนข้างหน้าเนี่ยจะหมดอายุหนึ่งล้านล้าน
ครับ
อีกสามเดือนอีกช่วงสามหกเดือนข้างหน้าจะหมดอีกประมาณสักกลมๆมาหนึ่งล้านล้าน แล้วก็ช่วงหกถึงสิบสองเดือนข้างล่างก็อีกสองล้านล้านก็ไตรมาสละหนึ่งล้านล้านนะครับ ก้อนนี้มันเป็นเงินฝากที่เขาฝากมาสักพักละ
อืม
แล้วตอนที่ฝากเนี่ยเผลอๆอาจจะตอนที่แบงก์ชาติยังไม่ขึ้นดอกเบี้ยเลย เงินฝากที่ได้อาจจะแบบ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก อะไรเงี้ยฮะ
อ๋ออันนี้ไบร์ทเพิ่งรู้นะครับพี่ฟุกว่ามันโดนล็อกไว้เขาไม่ได้ขึ้นตามใช่ไหมฮะ
เงินฝากประจำเนี่ยถ้าวันไหนได้แค่ไหนก็ตอนฝากได้เท่าไหร่ต้องไปเท่านั้นจนกว่าจะหมดอายุสัญญา
อ๋อมันเหมือนเป็นสัญญาไปเลยอ๋อ
ใช่ ใช่ฮะ แล้วเงินฝากประจำเนี่ย ช่วงที่เมื่อก่อนเนี่ยดอกเบี้ยมันอาจจะมันอาจจะต่ำแต่ตอนนี้ถ้าท่านสังเกตช่วงที่ผ่านมาเวลาแบงก์เขาขึ้นดอกเบี้ยกันเนี่ยเขาขึ้นเฉพาะเงินฝากประจำเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยเขาแทบไม่ขึ้นเลย
ครับ
เงินฝากออมทรัพย์เนี่ยโดยเฉลี่ยขึ้นมาแค่แบบสิบบิปแค่นั้นเองก็คือเมื่อก่อนเราได้แบบสิบบิปใช่ไหมฮะตอนนี้ขึ้นมาเป็นยี่สิบบิป แต่เงินฝากออมทรัพย์เนี่ยขึ้นมาแบบถ้าสามเดือนกับหกเดือนเนี่ยขึ้นมากับเกือบเจ็ดสิบบิปสิบสองเดือนถึงสองปีเนี่ยขึ้นมาประมาณร้อยกว่าบิปถ้าเกินสองปีเนี่ยขึ้นมาแบบเกือบสองร้อยบิปแบงก์ชาติขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยสองร้อยบิป ก็ถือว่ารอบนี้เวลาขึ้นเนี่ยมันขึ้นแตกต่างกัน เพราะอย่างผมคือไอ้ก้อนหนึ่งล้านล้านเนี่ย จากที่เคยดอกเบี้ย ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดห้า อะไรเงี้ย
ครับ
มันจะกลายเป็นหนึ่งกว่าเผลอๆมันจะกลายเป็นแบบหนึ่งเกรดปลายๆหรืออาจจะเป็นสองกว่าด้วยซ้ำคำนวณง่ายๆเลยฮะไม่ต้องอะไรเลยฮะ
อืม
มันมีดอกมันมี เงินฝากประจำ สี่ล้านล้านที่กำลังจะหมดอายุปีหน้าใช่ไหมฮะสี่ล้านล้านเนี่ยมันจะต้องกลายเป็นดอกเบี้ยใหม่ ดอกเบี้ยใหม่ของสี่ล้านล้านเนี่ย ตีซะสมมุติว่ามันขึ้นมาแค่ห้าสิบ bip พอไม่ไม่ต้องขึ้นมากเพราะเราไม่รู้ว่าดอกเบี้ยเก่าเท่าไหร่แล้วดอกเบี้ยใหม่จะเป็นเท่าไหร่ใช่ไหมฮะตีง่ายๆห้าสิบ
ครับ
bip เอาห้าสิบ bip เนี่ยไปคูณกับสี่ล้านล้านเนี่ยคือ สองหมื่น ล้านนะฮะ แปลว่ากำไรของแบงค์ทั้ง sector เนี่ย สองแสนล้านเนี่ยมันต้องหายไป สองหมื่น ล้านแล้ว
สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพี่
ใช่ แค่แค่ไม่ต้องทำอะไรเลยเนี่ยแบงค์ทำงานเหมือนเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเนี่ยแบงค์เห็นต้นทุนเพิ่มขึ้น สองหมื่น ล้าน ทั้งระบบแล้วก็ไอ้ สองหมื่น ล้านเนี่ยกระจายกันไปทุกๆแบงค์แบงค์ไหนมีเงินฝากประจำเยอะหน่อยก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบงค์ขนาดใหญ่ฮะแบงค์ขนาดเล็กแบงค์ขนาดเล็กในแง่สัดส่วนก็เยอะแต่ว่า amount จริงๆเนี่ยมันอยู่ที่แบงค์ขนาดใหญ่ทั้งนั้นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้น เนี่ยฮะ NIM ที่เคยเป็นพระเอกเนี่ยมันจะเริ่มกลายเป็นผู้ร้ายละเพราะว่าต้นทุนในการฝากเงินเนี่ยมันมันจะเพิ่มขึ้นฮะ อีกเหตุผลหนึ่ง แบงค์เนี่ยเวลาดอกเบี้ยมันไม่ขึ้นแล้วเนี่ยฮะ ส่วนที่จะทำให้ NIM มันเปลี่ยนไปเนี่ยก็ก็คือสัดส่วนเราเรียกว่า loan mix กับ deposit mix ก็คือ เอ่อท่านคงเคยได้เห็นผมคอมเมนต์ว่า พวก finance หรือธนาคารเล็กๆบางรายเนี่ยเขาเพิ่มสัดส่วนของ NIM เนี่ยด้วยการลดการปล่อยกู้สินเชื่อที่ดอกเบี้ยต่ำ
ครับ
แล้วไปปล่อยกู้ให้สินเชื่อที่ดอกเบี้ยสูง
อืม
ก็คือเอ่อเช่นอย่างกลุ่มธนาคารที่เป็นแบบรถยนต์อย่างเงี้ยฮะก็จะลดการปล่อยสินเชื่อรถใหม่เพราะดอกเบี้ยมันถูกมาก สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปปล่อย title loan แทนก็คือสินเชื่อรถแลกเงินเนี่ยอันนี้ได้แบบ สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ย effective rate อย่างเงี้ยครับเพราะฉะนั้นเอ่อ loan mix ที่มันเปลี่ยนไปเนี่ยมันทำให้ yield average ทั้งพอร์ตเนี่ยเพิ่มขึ้น
ครับ แต่ว่าถ้ามันเสี่ยงขึ้น เอ็น พี แอล มันก็ขึ้นตามนะครับพี่ฟุก
ใช่แต่แต่บางทีเขาจะดูว่าถ้าเอา yield ที่ได้ลบกับ เอ็น พี แอล ที่คาดว่าจะเกิดเนี่ย bottom line มันดีกว่าหรือเปล่าถ้าดีกว่ามันก็ดูน่าสนใจซึ่งปกติ
อืม
title loan ช่วงที่ผ่านมามันมันดีกว่าเพราะว่าเวลาคนคนเจ๊งนะไม่ว่าจะเป็น title loan รถใหม่มันก็เจ๊งอาจจะแบบไม่ได้ถึงนะพอๆกันแต่ก็อาจจะไม่ต่างกันเยอะแต่ว่า yield มันต่างกันเยอะมากเพราะว่า yield รถใหม่มันแค่ สองเปอร์เซ็นต์ flat rate นะฮะแต่ถ้า yield รถเก่าเนี่ยบางทีมันแบบสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ดูอย่าง yield รถใหม่เนี่ยถ้าเกิดแบบเป็น effective rate มาสัก สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าพวก title loan เนี่ย yield เขาแบบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ บางคน auto X กับ yield ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
เพราะฉะนั้นต่อให้ เอ็น พี แอล สัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังคุ้ม
อืม
ทีเนี้ยเวลาคนพูดอ่ะคนจะพูดกันแค่ว่าฝั่ง loan yield เนี่ยมันปรับเปลี่ยน loan mix ได้นะเพราะฉะนั้น yield มันจะดีขึ้นแต่คนลืมคิดไปว่าฝั่ง deposit เนี่ยมันก็ปรับเปลี่ยน deposit ได้เหมือนกัน
อืม
กลับมาเรื่องเดิมฮะช่วงที่ผ่านมาเนี่ย saving มันขึ้นน้อยมากเลยขึ้น สิบเจ็ด บิปในขณะที่ เทอมเงินฝากประจำเนี่ยมันขึ้นสูงกว่ามากๆสิ่งที่ตามมาคืออะไร คนถอนเงินเงินฝากออมทรัพย์เนี่ยไปฝากประจำมากขึ้น
อืม
ช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาฮะมีเงินออกจากเงินฝากออมทรัพย์เนี่ย ไตรมาสละแสนกว่าล้าน แล้วก็ขึ้นไปเงินฝากประจำเนี่ยไตรมาสละแสนกว่าล้านเช่นเดียวกัน ภาพแบบนี้ผมคิดว่าจะยังอยู่ต่อไปในปีหน้า ก็คือคนก็เงินฝากมันต่ำอ่ะไม่รู้ทำอะไร แล้วก็ตลาดหุ้นเป็นแบบเนี้ยฉันมาซื้อหุ้นก็ไม่กล้า ตลาดพันธบัตรก็ดูจะแย่เหมือนกัน ไม่รู้ซื้อแล้วจะ default หรือเปล่า เพราะฉะนั้นง่ายที่สุดก็มีเงินฝากในออมทรัพย์เฉยๆไม่ทำอะไรก็เอามาฝากประจำซะ เงินก็น่าจะไหลจากเงินฝาก เอ่อออมเอ่อออมทรัพย์เนี่ยมาประจำมากขึ้น ก็จะทำให้ต้นทุน ทางการเงินของกลุ่มธนาคารเนี่ยมันยิ่งสูงขึ้นไปอีก
ครับ
แล้วก็ทำให้สุดท้ายแล้ว NIM เนี่ยมันจะจะลดลง
อืม
เมื่อกี้เราบอกว่านอกปีที่แล้วเนี่ย NIM เนี่ยเป็นตัวที่ดีตัวเดียวใช่ไหมฮะ ปีหน้าเนี่ย NIM จะกลับเป็นตัวที่แย่ เพราะฉะนั้นความหวังคือว่าไอ้ตัวอื่นๆที่มันแย่ช่วงที่ผ่านมา มันจะกลับมาดีได้ไหม ซึ่งผมว่าน่าจะดียาก เริ่มจากที่ตัวสินเชื่อฮะ สินเชื่อไตรมาสนี้เป็นสินเชื่อที่โตต่ำที่สุดในรอบแบบตั้งแต่ผมเก็บข้อมูลมาเลยนะจะในหุ้นที่ผม cover ครับโตแค่แบบ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ year on year แค่นั้นเอง ปีหน้าสินเชื่อจะฟื้นไหม กลับมาเป็นไม่ต้องแบบเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ หรอก แค่มา ห้าหกเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็ว่ายากนะ ยากแบบยากมากเลย
อืม
เพราะอะไร สินเชื่อเนี่ยก็เหมือนกัน เอาง่ายๆ สินเชื่อฮะ สินเชื่อทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยแบ่งได้เป็นสามกลุ่มหลักๆ ก็คือสินเชื่อ corporate สินเชื่อ เอส เอ็ม อี แล้วก็สินเชื่อ retail ก็คือสินเชื่อรายย่อยอะฮะ สินเชื่อ corporate เนี่ยปีหน้าอาจจะโอเค เพราะว่าเราคิดว่า yield ในตลาดเนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น เพราะรัฐจะกู้เยอะ เพราะฉะนั้นคนก็อาจจะกลับมาแบงก์
ครับ
เอส เอ็ม อี เนี่ยคงไม่มีใครอยากปล่อยอยู่แล้ว Retail เนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยมันเป็นความหวังว่าจะปล่อย Retail ได้เยอะ แต่ปีหน้านะฮะเราจะเจอปัญหาของ Retail เนี่ยเยอะมาก เรื่องแรกก็คือ credit card เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้น minimum repayment เนี่ยจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น loan repayment เนี่ยมันจะเยอะขึ้น outstanding loan เนี่ยมันจะค่อยๆลดลง ใช่ไหมเพราะว่าเมื่อก่อนคนจ่ายขั้นต่ำแค่ห้า
ครับ แล้วถ้าไม่ไหวนี่ก็กลายเป็น เอ็น พี แอล ไปด้วยนะ
ก็จะกลายไปแล้วด้วย ก็ยิ่งทำให้แบงก์เนี่ยไม่อยากจะปล่อยมากขึ้นไปอีก ข้อสองแบงก์ชาติเนี่ยพูดเสมอเลยว่าเขาไม่อยากให้หนี้ครัวเรือนเนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นมากไปกว่านี้ เพราะหนี้ครัวเรือนเนี่ยทุกวันนี้มันสูงมาก ทำไงหนี้ครัวเรือนจะต้องลดลงเนี่ยก็แปลว่าแบงก์ชาติต้องไม่อยากให้แบงก์ปล่อยกู้ segment นี้ แบงก์ชาติกำลังจะออกมาตรการปีหน้าเนี่ยเป็นปีที่มาตรการหนี้ครัวเรือนเนี่ยจะเริ่มบังคับใช้แล้ว ต้นปีเราจะเจอ การปล่อยหนี้อย่างมีความรับผิดชอบ หรือภาษาอังกฤษที่เรียกว่า responsible lending อะฮะ อันนี้ก็คือแบบ market conduct เช่นแบบว่าแบงก์ชาติจะบอกว่าคุณห้ามไปโฆษณานะว่ามากู้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ กับสินค้าที่มันดูจะไม่ค่อย ไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเงี้ย เพื่อไม่ให้คนเนี่ยก่อหนี้กันเกินเกินตัว ไตรมาสสองแบงก์ชาติจะเริ่มออกมาตรการ persistent debt นะฮะ คนที่จ่ายขั้นต่ำเสมอๆเนี่ยเป็นระยะเวลาระยะเวลาหนึ่ง ซึ่งแบงก์ชาติให้เวลา ห้า ปีเนี่ยแบงก์ชาติจะบอกแบงก์ว่าให้ไป convert หนี้กลุ่มนี้ให้กลายเป็น installment loan ซึ่งหนี้กลุ่มนี้จะ ถ้าเกิดเราจะเขายกตัวอย่าง ว่าถ้าเกิดจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยฮะหนี้ก้อนนี้มันจะหมด สิบแปด ปี แต่ถ้าไม่ไม่จ่ายขั้นต่ำเลยเนี่ยให้ convert ไปเนี่ยหนี้มันถูกปิดได้ภายใน สิบ ปี เพราะฉะนั้นประหยัดไป แปด ปี แปด ปีเนี่ยคือดอกเบี้ยหายไปครึ่งเลยนะใช่ไหม เพราะว่าแทนที่แบงก์จะได้ดอกเบี้ยดอกเบี้ยก็จะหายไปครึ่งหนึ่งเหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นแบงก์เจอแบบนี้แบงก์ก็จะไม่ค่อยอยากปล่อยกู้ให้กับคนที่ต้องการเป็นคือคนที่จ่ายขั้นต่ำไปเฉยเพราะว่าเมื่อก่อนจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยได้กินรายได้ สิบแปด ปีเนี่ยพอรายได้มาเหลือ สิบ ปีเนี่ยก็ไม่รู้ว่ามันจะคุ้ม credit cost หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าปล่อยไป
อืม
ห้า ทีกลายเป็น เอ็น พี แอล อะไรเงี้ยมันก็อาจจะไม่คุ้มกัน
แล้วที่เขาบอกว่าให้ลดไอ้ตัว yield ให้สอดคล้องกับ risk ของแต่ละคนอันนี้ปรับด้วยไหมครับ
อ่ะ อันเนี้ยจะเป็นปรับใช้ไตรมาสสองเหมือนกันเขาเรียกว่า risk based pricing นะฮะ ยังไม่ได้บังคับใช้อย่างเป็นทางการแต่ว่าเขาจะอยู่ในช่วงทดลองใช้หรือเราเรียกว่าเป็น sandbox นะฮะก็คือลองใช้ดูก่อนว่ามันใช้ได้จริงไหมอันเนี้ยจะเริ่มตั้งแต่ไตรมาสสองเหมือนกันแล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่า sandbox อาจใช้เวลาสักปีหนึ่งแล้วก็ถ้าเกิดมัน work เนี่ยอาจจะต้องมาใช้อีก ซึ่ง sandbox เนี่ยมันก็อาจจะมีทั้งข้อดีข้อเสียคือคนที่หนี้เสียเนี่ยก็อาจจะต้องเห็นดอกเบี้ยที่สูงขึ้นคนที่หนี้ดีเนี่ยก็เห็นดอกเบี้ยที่ต่ำลง แต่ถ้าถามผมผมว่าเน็ตแล้วเนี่ยมันดีหรือเสียมากกันเนี่ยผมแอบมีความคิดว่ามันน่าจะเสียมากกว่าดีเพราะว่าคนที่ดีเนี่ยดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นบัตรเครดิตใช่ไหม สิบหกเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบหกเปอร์เซ็นต์ เขาก็จ่ายได้อยู่แล้วแต่ถ้าลงมา สิบเปอร์เซ็นต์ เขาน่าจะ happy เขาก็จ่ายได้เหมือนเดิมแต่คนที่ไม่ดีเนี่ยจ่าย สิบหกเปอร์เซ็นต์ อยู่เนี่ยอาจจะจ่ายได้บ้างไม่ได้บ้างสมมุติถ้าขึ้นไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาจ่ายไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นคนกลุ่มนี้แทนที่ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้นเพราะคนกลุ่มนี้นะพอเพิ่มอาจจะไม่ขึ้นจริงก็ได้มันจะกลายเป็นหนี้เสียทันทีเลยหรือเปล่าเพราะฉะนั้นอันนี้ผมว่าเน็ตแล้วเนี่ยน่าจะแย่กับสถาบันการเงินมากกว่า แล้วก็สุดท้ายฮะเป็นมาตรการหลักที่เป็นมาตรการที่มี impact มากที่สุดก็คือเรื่อง ดี เอส อาร์ ดี เอส อาร์ เนี่ยก็คือเวลาไปขอกู้เนี่ยเขาจะมีเกณฑ์ละ ว่า รายได้คุณหนึ่งร้อยบาทเนี่ยคุณผ่อนได้ไม่เกินสมมติ ดี เอส อาร์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คือผ่อนได้ไม่เกินเจ็ดสิบบาทแปลว่าคน หนึ่งหมื่นห้าพัน เนี่ยคุณจะผ่อนสินค้าได้ไม่เกิน เก้าพัน เก้าพัน แปลว่าคนคนนั้นเนี่ยเลือกต้องเลือกเลยนะว่าจะเอาบ้านหรือเอารถเพราะมันไม่ไม่สามารถจะผ่อนบ้านผ่อนรถพร้อมกันได้
ครับ
ทุกวันนี้หลายๆคนอาจจะแบบว่าผ่อนบ้านผ่อนรถพร้อมกันแล้วก็ ดี เอส อาร์ อาจจะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าแบงก์ชาติบอกว่าต่อไป ดี เอส อาร์ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนี้พวกนี้มันจะหายไปเยอะมากๆเพราะว่าคนกลุ่มนี้จะกู้ไม่ได้เลยแล้วคนกลุ่มนี้ผมว่ามีสัดส่วนที่เยอะระดับหนึ่ง เพราะฉะนั้นสินเชื่อ retail ปีหน้าเนี่ยผมว่าฟื้นยาก
แล้วข้ามแบงก์เขารู้เหรอครับว่าคนนี้ debt service ratio มันอยู่ที่เท่าไหร่
เพราะว่าเวลาเราไปขอกู้เนี่ย จะต้องยื่นว่าเรามีรายได้เท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นแบงก์ก็จะคำนวณแล้วว่าอ่ะคุณมาขอกู้อย่างพี่ไปกู้บ้านเนี่ยพี่ก็ต้องยื่น statement พี่ต้องยื่นเงินเดือนพี่พอเงินเดือนปุ๊บเขาก็จะรู้แล้วอ๋อพี่เงินเดือนอ่าหมื่นห้ากู้บ้าน เจ็ดพัน โอเค แต่อ่ะก่อนจะกู้ขอไปเช็คเครดิตบูโรหน่อย อ้าวคุณมีหนี้บัตรเครดิตนี่
อืม
คุณมีหนี้รถยนต์นี่
อ๋อ มันขึ้นเลยนะ
เออ มันก็หักออก เพราะฉะนั้นหนี้ หมื่นห้าพัน ผ่อนไปแล้วเนี่ย เอาหนี้ เอ่อ หักหนี้แล้วเนี่ย เหลือผ่อนจริงๆเนี่ย มีแค่ ห้าพัน อ้าว นี่กู้ไม่ได้แล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้นพี่ก็จะถูกปัดตกเลย เพราะฉะนั้นสินเชื่อปีหน้าเนี่ย ก็จะมีความ challenge ในการปล่อย ดังนั้นสินเชื่อปีหน้าเนี่ย ผมว่าเอาจริงนะ โต สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ ก็เก่งแล้วอะ ดูไม่ออกแล้วว่าจะโตได้มากกว่านี้ได้ยังไงนะ โดยเฉพาะยิ่งเมื่อวันศุกร์ถ้าท่านเห็นข่าวกระทรวงการคลังเขาปรับลดประมาณการ จี ดี พี ลงอีกเหลือ สอง กว่าปีนี้และปีหน้าคาดว่าโตแค่ สามจุดห้า แค่นั้นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ดูจะมีความเสี่ยงมากขึ้นเหมือนกันว่าเศรษฐกิจโดยตัวมันเองเนี่ยก็อาจจะอ่อนแออยู่ละ แล้วก็ต้องมาเจอมาตรการที่มันตึงตัวขึ้นนี่เนี่ยมันก็อาจจะทำให้สินเชื่อเนี่ยมันปล่อยได้ยากขึ้นไปอีกนะฮะ
ครับ
ตัวอื่นเนี่ยไม่ต้องหวังเลยไม่ว่าจะเป็น fee income ปีนี้ก็ยังแย่ ปีนี้เราถ้าท่านเห็นตลาดหุ้นเนี่ยเมื่อก่อน daily turnover ปีแล้ว เจ็ดหมื่น ปีนี้เหลือ สี่หมื่น คือแบงก์โบรกเกอร์อย่างผมเนี่ยทำงานเหมือนเดิมแต่รายได้หายไปครึ่งหนึ่ง
อืม
แล้วก็ mutual fund ก็คนก็ซื้อน้อยลงก็ซื้อไปก็ดอยก็ไม่ค่อยอยากซื้อประกันเศรษฐกิจไม่ดีก็จะขายยาก พวก แบงก์พยายามจะขึ้นเช่นขึ้นค่ากดเงินไม่ใช้บัตรเนี่ยสุดท้ายก็โดนต่อต้านแล้วก็ยกเลิกไปเพราะฉะนั้น fee income เนี่ยก็ยังไม่ฟื้นอยู่ดี ในขณะที่ OPEX เนี่ยผมว่าน่าจะอยู่ระดับสูงต่อแล้วก็ตัว Credit Cost เอ็น พี แอล เนี่ยปีหน้าก็น่าจะอยู่ระดับสูงต่อเหมือนกันนะฮะถ้าเทียบกับเศรษฐกิจที่มันดูแย่ลงแล้วก็ดูน้ำมันยังสูงอย่างเงี้ยพวก default rate อะไรเงี้ยก็น่าจะค่อนข้างแย่ ภาพแบบนี้ที่ผมเล่าเนี่ยท่านจะเห็นว่า ปีหน้าเนี่ยมันปีที่มีความเสี่ยงเยอะแต่ผมคิดว่าไตรมาสสี่เนี่ยงบน่าจะดีเพราะว่า NIM มันจะขึ้นต่อใช่ไหมฮะนั่นแหละทำให้เราคิดว่าถ้ามันพีคไตรมาสสี่นะมันต้อง downgrade แล้วก็วันนี้เพราะถ้ารอไป downgrade ตอนไตรมาสสี่นะเผลอๆอาจจะไม่ทันเพราะว่างบออกมาดีปุ๊บคนจะบอกว่าอ่ะ sell on fact มันได้แค่นี้แหละเพราะฉะนั้นช่วงที่ผ่านมาผมถึงแนะนำให้ท่านว่าถ้าเกิดมีหุ้นมีกำไรก็พยายามค่อยๆทยอยลดพอร์ตไปนะฮะอาจจะเลือกถือแค่ไม่กี่ตัวหุ้นที่ผมคิดว่ายังพอถือได้ก็คือตัว BBL SCB ฮะทำให้ผมปรับประมาณการของกลุ่มแบงค์เนี่ยลงมาเป็นมาเป็น neutral แล้วก็คัดหุ้นทุกตัวเป็นโฮทั้งหมดยกเว้น BBL กับ SCB ฮะที่ยังผมคิดว่ายังเป็น buy อยู่ BBL เนี่ยผมคิดว่ามันเป็น consensus buy ปีหน้าก็ยังเป็น consensus buy ก็คือ NIM ลดลงก็จริงแต่ที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่า corporate อาจจะมีหวังถ้ารัฐกู้เยอะดอกเบี้ยในตลาดบอนด์มันสูงคนน่าจะกลับมาหาแบงก์ BBL จะได้ประโยชน์มากที่สุดเพราะว่าตัวเองมีสัดส่วน corporate เยอะที่สุดนะฮะแล้วก็ corporate ratio สูง เอ็น พี แอล ไม่ได้มีประเด็นเลยแบงก์เนี้ยหุ้นก็น่าจะยัง perform ต่อได้ SCB เนี่ยยอมรับว่ามีความเสี่ยงมากขึ้นเพราะว่าตัว เอ็น พี แอล ใน บริษัท CardX บริษัท credit card เขาเนี่ยดูจะมีปัญหายังไม่จบนะฮะจนถึงไตรมาสสามก็ยังไม่จบแต่ผมคิดว่าเขาน่า ต่อให้เลวร้ายที่สุดเนี่ยกำไรปีละ สี่หมื่น น่าจะทำได้ สี่หมื่น เนี่ยคือ อี พี เอส สิบสอง บาท เพราะฉะนั้นจ่ายปันผล เจ็ด บาทที่เขาเคยจ่ายเนี่ยไม่น่าจะเป็นปัญหา ดังนั้นราคาเนี้ยผมว่าน่าซื้อมากกว่าน่าขาย เต็มที่หุ้นอาจจะยังไม่ขึ้น แต่ก็ผมว่ากินปันผลไปปีละ เจ็ด บาทเนี่ยผมว่าอาจจะเป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างโอเค เมื่อเทียบกับหุ้นหลายๆตัวนะฮะ ก็
ครับพี่ฟุกเดี๋ยวขอคำถามกลุ่มแบงค์นิดนึงครับ
ฮะ
คุณคมสิทธิ์ถามว่ากลุ่มธนาคารเนี่ยไม่รอ price to book ขึ้นมาเท่ากับ อาร์ โอ อี ก่อนเหรอครับ เช่น BBL อาร์ โอ อี แปดเปอร์เซ็นต์ ก็รอ price to book ขึ้นมาถึง ศูนย์จุดแปด
ผมคิดว่า มองไปข้างหน้าถ้าเกิด earning มันไม่ดีเนี่ยตลาดคงจะ ให้มันขึ้นมายากเพราะในเมื่อรู้ว่า ข้างหน้ามันกำลังจะไม่ดีแล้วมันคงขึ้นแล้วเพื่อจะลงเนี่ยผมว่าตลาดคงไม่มีใครไล่ซื้อเพื่อให้มันขึ้นแล้วก็รู้ว่าเดี๋ยวข้างหน้ามันจะไม่ดีครับ แล้วผมคิดว่าเอ่อ price to book กับ อาร์ โอ อี เนี่ยเมื่อก่อนเราอาจจะคิดว่า อาร์ โอ อี หนึ่ง เอ่อ อาร์ โอ อี สิบ ควรจะเทรดที่หนึ่งเท่าแต่ช่วงหลังเนี่ยผมเริ่มคิดว่าตลาดเนี่ย de-rate กลุ่มแบงก์ลงมาคือ อาร์ โอ อี สิบ ก็จริงเนี่ยแต่อาจจะเทรดแค่แบบ ศูนย์จุดแปด เท่า เพราะว่าแบงก์เนี่ยมองไปข้างหน้าเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากขึ้นทั้งเรื่องเนี่ยเมื่อก่อนแบงก์เนี่ยอาจจะมี fee income มาช่วยสินเชื่อยังโตอยู่แต่ตอนนี้มองไปข้างหน้าสินเชื่อก็น่าจะโตยากแล้วเพราะว่าหนี้ครัวเรือนเราก็สูงรัฐก็กู้สูงแล้วก็ไม่รู้ว่าเศรษฐกิจไทยเมื่อก่อนมันโตห้าตอนนี้มันเหลือโตแค่สาม
ครับ
ก็ไม่รู้ว่ามันจะกลับมาห้าได้อีกเมื่อไหร่ความเสี่ยงต่างๆเนี่ยมันทำให้ outlook หรือแนวโน้มของกลุ่มธนาคารในอนาคตกลางๆไกลๆเงี้ยมันดูไม่สดใส เพราะฉะนั้น sector เนี่ยมันถูก derate ลงแล้วก็ภาพแบบนี้มันไม่ใช่แค่ไทยเดียวนะฮะผมคิดว่าธนาคารในตลาดโลกหลายๆแห่งเนี่ยมันก็ถูก derate ลงเหมือนกันแล้วก็ทำให้ไทยเนี่ยมันถูก derate ตามมาด้วยฮะเราเห็นธนาคารในอินโดนีเซีย ในเกาหลีอย่างเงี้ยมันเทรดที่ต่ำกว่าเรามากๆถ้าเทียบกับกำไร ในในเลเวลเดียวกันนะฮะเพราะฉะนั้น อันนี้เป็นหนึ่งในผลที่ผมคิดว่าแบงก์มันอาจจะขึ้นไปไม่ถึงอย่างที่มันควรจะเป็นแล้วก็ มันถ้า outlook มันไม่ค่อยดีนะมันคงอาจจะตรงนี้แหละอาจจะขึ้นได้นิดหนึ่งแต่ก็มันคงไม่ได้ไม่ได้ขึ้นได้ไปเยอะฮะ
ครับ แล้วก็มีถามว่า เอ่อ อี ซี แอล จะลดลงไหมสำหรับแบงก์ตัวใหญ่บางตัว
อี ซี แอล เนี่ยก็คือก็คือการกันสำรองนะครับ แบงก์ใหญ่เนี่ยมีสี่ตัวถ้าถ้าท่านไปดูกราฟผมมาเอากราฟมาถ้าไปดูกราฟราคาหุ้นแบงก์ในในช่วงปีนี้นะ year to date เนี่ยฮะ แบงก์เนี่ยมันแบ่งเป็นสองกลุ่มชัดเจนเลย
ครับ
คือกลุ่มที่ไม่มีปัญหา เอ็น พี แอล นะหุ้นขึ้นทั้งปี เค ที บี ที ที บี BBL ในขณะที่กลุ่มหนึ่งที่มีปัญหา เอ็น พี แอล เนี่ยหุ้นลงตลอดเลย K-Bank SCB เค เค พี เพราะฉะนั้นถ้าภาพแบบนี้จะเห็นได้ว่า ตัวที่แย่เนี่ยคือตัวที่สำรองเยอะ ถามว่าไอ้ตัวที่มันแย่เนี่ยปีหน้าสำรองมันจะลดลงไหม สามคนเนี้ย ถ้าถามผมว่าใครจะมีโอกาสลดได้มากที่สุดนะผมว่าเผื่ออาจจะเป็น SCB KBank เนี่ยบอกว่าปีหน้าสำรองอาจจะลดลงบ้างแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ระดับปกติปกติต้องเป็นสองปีสองพันยี่สิบห้าซึ่งก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะลงได้มากขนาดไหน เค เค พี เนี่ยก็มีปัญหาเรื่องปล่อยกู้เยอะช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ทำให้ขาดทุนรถยึดเนี่ยมันสูงปีหน้าเนี่ยแนวโน้มตลาดรถยนต์เนี่ยก็ยังดูแข่งขันกันดุอยู่โดยเฉพาะจากยิ่งรถ อี วี รถ อี วี เนี่ยมันคัดราคาลงมาเรื่อยๆเลยจนแบบ มันทำให้ราคารถมือสองเนี่ยมันดูแย่ลงนะฮะเพราะฉะนั้นขาดทุนรถยึดเนี่ยอาจจะยังสูงอยู่ถึงแม้จำนวนคันเนี่ยอาจจะน้อยลงแต่ว่าราคา per คันเนี่ยขาดทุน per คันอาจจะยังสูงอยู่ต่อก็ได้เพราะฉะนั้นสำรองของ เค เค เนี่ยอาจจะลงเหมือนกันอาจจะลงได้ไม่เยอะเท่าไหร่ส่วน SCB เนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยมันเหมือนจะมีปัญหาแค่บริษัทเดียวคือบริษัท credit card เพราะฉะนั้นการจัดการเนี่ยอาจจะง่ายกว่าสำรองอาจจะลดลงได้แต่ได้เหมือนกันแต่ผมคิดว่าก็อาจจะลดลงได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะฮะ ปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าช่วงต้นปีเนี่ยอาจจะต้อง เนี่ย เลือก BBL เอาเอาไว้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวรอจังหวะว่าเมื่อไหร่ที่หุ้นที่มันแย่ปีนี้ มันเริ่มมีสัญญาณว่ามันเคลียร์ปัญหา เอ็น พี แอล จบแล้ว ถึงตอนนั้นเนี่ยค่อยเข้าไปซื้อผมยกตัวอย่างที่น่าสนใจคือ ที ที บี ฮะ ที ที บี เนี่ยเป็นหุ้นที่มีปัญหา เอ็น พี แอล มาทั้งชีวิต ถ้า สิบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีแบงก์เดียวที่เคยขาดทุนก็คือ ที ที บี เนี่ยปีที่ขาดทุนเนี่ยคือมีปัญหาเรื่องเรื่องปัญหาเรื่อง เอ็น พี แอล เนี่ยเยอะแล้วช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคนก็จะคิดว่าแบงก์เนี่ยมีปัญหาเรื่อง เอส เอ็ม อี มาตลอดแต่หลังก็เขาควบกับธนาชาตินะฮะเขาเริ่มระมัดระวังการปล่อยกู้มากขึ้นจัดการเรื่อง เอ็น พี แอล มากขึ้นนะฮะ เอ็น พี แอล สองสาม ปีที่ผ่านมาเขาแทบไม่ปล่อยกู้เลยแล้ว เอ็น พี แอล เนี่ยก็เริ่มปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่อง พอถึงจุดจุดหนึ่งที่ตลาดมั่นใจว่าแบงก์เนี่ยไม่มีปัญหาเรื่อง เอ็น พี แอล เนี่ยหุ้นขึ้นเลย ผมคิดว่าภาพแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นกับ KBank เค เค พี SCB ในปีหน้าแต่อาจจะไม่ใช่ระยะสั้นเดี๋ยวผมจะจับตาดูสามตัวนี้ว่าเมื่อไหนวันไหนที่มี story turn around มันกลับมาคือ เอ็น พี แอล มันคุมแน่จริงแล้วเนี่ยผมว่าหุ้นมันจะเริ่มขึ้นถึงวันนั้นเนี่ยผมจะมาแนะนำให้ซื้ออีกรอบแต่วันนี้ผมว่าน่าจะ น่าจะลดพอร์ตกับหุ้นกลุ่มนี้ไปก่อนนะ
ครับพี่พี่ฟุกไปเมื่อกี้พูดถึง ที ที บี ก็เลยนึกถึงว่า เค เค พี เนี่ยขาดทุนรถยึดเยอะ ที ที บี ก็ปล่อยสินเชื่อรถทำไมเขาไม่ค่อยกระทบอะครับพี่ฟุก
ต่างกันตรงที่ว่า ที ที บี เนี่ยปล่อยไม่ได้เยอะปีที่ผ่านมาสินเชื่อพวกนี้โตแบบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ เค เค พี สินเชื่อรถยนต์โต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสเกลมันคนละสเกลกันกันกันเลย
อืม
เพราะฉะนั้น ที ที บี อาจจะพูดได้ว่าเขาแทบไม่ปล่อยเลยแหละทำให้เขาพอเขาไม่ปล่อยเนี่ยแปลว่าเขาคุมเฉพาะคนที่เขามั่นใจจริงว่าเขาเขาโอเคในขณะที่ เค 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 พี อาจจะคิดว่าเอ้ยคนนี้อาจจะดูไม่โอเคเท่าไหร่แต่ถ้าอนาคตเศรษฐกิจดีเดี๋ยวเขาก็จะโอเคเองเขาก็เลยกล้าปล่อยอะไรเงี้ย
ครับ แล้วก็คุณนัทถามเข้ามาว่า SCB จะจ่ายปันผลเจ็ดบาทไปได้อีกกี่ปีครับพี่ฟุก
ถ้ากำไร บสอง บาทไปเรื่อยๆเนี่ยก็คือกำไร สี่หมื่น เนี่ยก็คือไตรมาสละหมื่นล้านไปได้เรื่อยๆเนี่ยผมว่าเจ็ดบาทก็น่าจะจ่ายได้เรื่อยๆเหมือนกันนะเพราะว่าเขาไม่ได้เอาของเก่ามาจ่ายเขากำไรของเขาเองมาจ่ายซึ่งเจ็ดบาทก็คือสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ payout ratio ก็ถือว่าเป็นเรทที่ไม่ไม่ได้สูงหรือไม่ได้ ก็คือมันไม่ได้สูงมากถามว่าทำไมเขาจ่ายได้สูงมากในขณะที่คนอื่นอาจจะจ่ายได้ไม่สูงเท่าเนี่ยส่วนหนึ่งพอเขาปรับโครงสร้างมาเป็น holding company แล้วเนี่ย บริษัทลูกๆเนี่ย ไปหาเงินทุนแหล่งเงินทุนกันเองก็เหมือนบริษัทลูกเนี่ย leverage มากขึ้นทำให้เงินที่แม่ได้มาเนี่ยไม่ต้องไปส่งให้ลูกลูกก็ไปหาเงินทุนเองแล้วก็เงินที่แม่ได้มาก็จ่ายปันผลคือผู้ถือหุ้นไปอย่างเงี้ยฮะ ก็น่าจะจ่ายได้ถ้ากำไรก็ถ้าตราบใดที่กำไรเขาไตรมาสละหมื่นล้านหมื่นล้านไปเรื่อยๆไตรมาสที่ผ่านมาเนี่ยงบแย่เนี่ยแต่ก็กำไร เก้าพันหกร้อย ก็ก็ถือว่ายังหมื่นล้านอยู่
ครับ
ผมว่าลองแท็กดูกำไรอะถ้าเกิดยังได้หมื่นล้านหมื่นล้านเนี่ยผมว่าเจ็ดบาทน่าจะจ่ายได้ไม่น่ามีประเด็น